สนิมเอิบวันนี้มารีวิว ประโยชน์ของถั่วลิสงให้คุณค่ามากกว่าแค่ความอร่อย ถั่วลิสงพีนัทเป็นถั่วที่คนไทยรู้จักคุ้นเคยเป็นอย่างดี เพราะมักถูกใช้เป็นส่วนผสม หรือตกแต่งเพิ่มรสชาติอาหารไทยๆหลากหลายอย่างรวมถึงประเภทยำต่างๆ หรือแม้แต่รับประทานกับของหวานเช่นไอศกรีม หรือจะรับประทานถั่วลิสงเปล่าๆก็ แสนจะอร่อย และพบว่าถั่วลิสงเป็น ถั่วที่เราสามารถทานได้ง่ายๆ ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามเราจะเห็นพ่อค้าแม่ค้าเอามาขายมีทั้งถั่วลิสงแบบคั่วและถั่วลิสงแบบต้มนั่นเอง วันนี้เราจะมารู้จักกับสรรพคุณและประโยชน์ของถั่วลิสงให้มากขึ้นกันดีกว่าค่ะ ต้นกำเนิดของถั่วลิสง ชื่อกันว่าถั่วลิสงมีแหล่งกำเนิดจากประเทศโบลิเวีย และอาร์เจนตินาในทวีปอเมริกาใต้ต่อมาชาวโปรตุเกสเป็นผู้นำถั่วลิสงจากประเทศบราซิล ไปปลูกยังพื้นที่อื่นๆ ได้แก่แอฟริกาและอินเดีย ราวปีพ.ศ. 2000 จากนั้นชาวดัตช์นำไปปลูกในอินโดนีเซียในราวพ.ศ. 2100 ก่อนที่จะมีการแพร่ขยายต่อๆกันไป จนปัจจุบันถั่วลิสงกลายเป็นถั่วที่มีการปลูกกันทั่วโลก รู้ลึกรู้จริงกับลักษณะของถั่วลิสง พืชตระกูลถั่วอย่างถั่วลิสงมีลักษณะคล้ายถั่วในตระกูลเดียวกันคือเป็นไม้ล้มลุกอายุไม่เกิน1 ปีลำต้นของถั่วลิสงมีทั้งตั้งตรงและทอดลาไปกับพื้นบางส่วนความสูงของต้นประมาณ 30 เซนติเมตร ใบเรียงสลับที่แยก เป็นใบย่อยเหมือนถั่วชนิดอื่นแต่ถั่วลิสงมีใบย่อย2คู่มีสีเหลือง เส้นใบแดงผลเป็นฝัก ภายในมีเมล็ด 1-3 เมล็ดต่อฝักซึ่งน้อยกว่าถั่วประเภทอื่นที่มักมี 6-8 เมล็ดต่อฝัก 15 สรรพคุณของถั่วลิสงประโยชน์มากกว่าแค่ความอร่อย 1 ถั่วลิสงมีสารโคลีนซึ่งมีส่วนช่วยในการควบคุมความจำ ดังนั้นการกินถั่วลิสงจึงช่วยบำรุงสมองและสายตาเป็นอย่างดี 2 ถั่วลิสงมีสารอาหารประเภทโปรตีนการกินถั่วลิสงจึงช่วยบำรุงร่างกายโดยมีผลทำให้การเจริญเติบโต ของร่างกายเป็นไปได้ดี 3 สรรพคุณของถั่วลิสงป้องกันโรคมะเร็งได้เพราะในถั่วลิสงมีเอนไซม์ที่ชื่อว่าโปรตีเอสซึ่งสารตัวนี้จะช่วยต้านการเกิดมะเร็งได้ 4 ประโยชน์ของถั่วลิสงช่วยป้องกันโรคหัวใจ ได้ถั่วลิสงมีสารที่ช่วยลดปริมาณไขมันชนิดร้ายหรือที่เราเรียกว่า LDL การกินถั่วลิสงจึงทำให้มีสารไปช่วย ต้านการเกิดโรคหัวใจได้ 5 เมล็ดถั่วลิสงช่วยอาการของแผลในกระเพาะอาหารได้ จึงเป็นพืชที่เหมาะกับคนที่เป็นโรค กระเพาะหรือมีแผลในกระเพาะเป็นอย่างยิ่ง 6 เปลือกถั่วลิสงสามารถทำปุ๋ยและอาหารสัตว์ได้ 7 ถั่วลิสงมีสรรพคุณช่วยลดการเกิดโรคเบาหวานได้เพราะช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดและอินซูลินในร่างกายนั่นเอง 8 ถั่วลิสงช่วยลด การไอเรื้อรังนี่ถือเป็นสรรพคุณอย่างหนึ่งของถั่วลิสงนั่นก็คือช่วยบรรเทาอาการไอเรื้อรังได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว 9 ถั่วลิสงช่วยระบบย่อยอาหาร โดยน้ำมันจากเมล็ดถั่วลิสงนั้น จะช่วยเป็นยาหล่อลื่นในลำไส้ของเราให้ย่อยอาหารได้ดีขึ้น 10 ถั่วลิสงมีสรรพคุณควบคุมฮอร์โมนเพศในถั่วลิสงจะมีแมกนีเซียมที่ช่วยรักษาสมดุลของ ฮอร์โมนทางเพศให้คงที่ได้ 11 ถั่วลิสงช่วยบำรุงน้ำนมได้ คุณแม่ที่มีบุตรก็สามารถทานถั่วลิสงเพื่อเป็นการบำรุงน้ำนมให้กับลูกได้ 12 เบสดของต้นถั่ว นำมาตำแล้วพอกรักษาแผลฟกช้ำได้ 13 ถั่วลิสงมีสรรพคุณช่วยขับถ่ายโดยทั่วไปแล้วพืชตระกูลถั่วรวมถึงถั่วลิสงจะมีสารอาหารจำพวกโปรตีนสูงและมีเส้นใยอาหารจำนวนมาก จึงมีประโยชน์ทั้งในแง่ของการขับถ่าย 14 ประโยชน์ของถั่วลิสงช่วยลดน้ำหนักได้ 15 ถั่วลิสงมีสารที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ฉะนั้นการกินถั่ว เป็นประจำจะช่วยชะลอวัยต้านความร่วงโรยแห่งวัยได้เป็นอย่างดี กินถั่วลิสงอ้วนไหม ปริมาณของถั่วลิสง 100 กรัม จะให้พลังงานคุณเพียงแค่ 567 แคลอรี่เท่านั้น ถือได้ว่าเป็นปริมาณพลังงานที่ต่ำมากเลยทีเดียว ถ้าหากว่าเราเทียบกับการทานธัญพืชชนิดอื่นๆ หลายคนอาจจะกลัวการทานถั่วลิสงโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในกลุ่ม คนที่กำลังลดน้ำหนักนั้นจะกินอะไรก็จะต้องระวังไปสมดทุกอย่าง แต่อันที่จริงแล้วการทานถั่วลิสงนั้นไม่ได้ทำให้คุณอ้วนเลย แต่ยังจะช่วยลดน้ำหนักหรือลดความอ้วนได้ด้วยซ้ำไป เพราะมีทั้งสารที่ช่วยกำจัด อนุมูลอิสระมีกากใยอาหารมาก ช่วยระบบขับถ่ายได้ดี แล้วยังเป็นอาหารที่ทำให้ อิ่มเร็วโดยให้แคลอรี่ต่ำอีกด้วยสำหรับคนที่คิดว่ากินถั่วลิสงแล้วอ้วนอาจต้องเปลี่ยนความคิดเสียแล้วถั่วลิสงสามารถนำไปทำได้ทั้งอาหารคาว ใส่เป็นเครื่องเคียงในยำต่างๆใส่ในไอศกรีมหรือนำไปคั่วไปต้มก็ รับประทานได้อร่อยและไม่ว่าจะเป็นถั่วลิสงในรูปแบบไหนคุณก็สามารถทานได้อย่างมั่นใจว่าถั่วลิสงจะไม่ทำให้คุณอ้วนแต่ถ้าหากว่าคุณนำไปทอดน้ำมันอาจมีผลต่อน้ำหนักตัวแต่ไม่ใช่เกิดจากถั่วลิสงแต่การทอดนั้นจะทำให้มีแคลอรี่เพิ่มขึ้นมาอีกเนื่องจากน้ำมัน ที่ ทอดนั่นเองส่วนการรับประทานถั่วลิสงต้มหรือคั่วนั้นไม่ทำให้คุณอ้วนเป็นอย่างแน่นอน การปลูกถั่วลิสงนั้นเราต้องมีการเตรียมพื้นที่ให้เหมาะสมลักษณะดินที่เหมาะควร เป็นดินร่วน หรือดินปนทรายบ้างก็ได้ถั่วลิสง ควรปลูกในที่ที่ได้รับแสงจัดๆเวลาปลูกนั้นจะใช้วิธีการกลบฝังดินโดยเตรียมพื้นที่ระยะห่างของดินเอาไว้กว้าง 20 เซนติเมตรยาว 50 เซนติเมตรและควร ลึกของหลุมจะอยู่ที่ 10 เซนติเมตรซึ่งใช้เมล็ดถั่วลิสงเพียงแค่ 2-3 เม็ดในการปลูกแต่ละหลุมเท่านั้นจากนั้นคุณก็สามารถรดน้ำดูแลใส่ปุ๋ยเพื่อรอวันที่สามารถเก็บเกี่ยวได้ ฤดูที่เหมาะสมในการปลูกถั่วลิสงนั้นเลือกปลูกได้หลายช่วงไม่ต่างจากพืชตระกูลถั่วอื่นๆเพราะสามารถปลูกได้หลายครั้งในปีเดียวกันเช่นปลูกช่วงเดือนเมษายนพฤษภาคมหรือช่วงเดือนธันวาคมมกราคมก็ได้ทั้งนี้ ถั่วลิสงที่ปลูกไว้สามารถเก็บได้โดยใช้เวลาประมาณ 4 เดือนเท่านั้นอันหนึ่งการให้น้ำสำหรับถั่วลิสงไม่ชอบน้ำเยอะจึงควรให้ครั้งละไม่มากและต้องดูแลกำจัดวัชพืชด้วย ได้รู้ถึงสรรพคุณและประโยชน์ของถั่วลิสงรวมถึงการปลูกถั่วลิสงกันไปแล้วคงทราบแล้วว่าถั่วลิสงมีประโยชน์ต่อร่างกายมากแค่ไหนควรทานอย่างไรเพื่อไม่ให้อ้วนเชื่อแน่ว่า คนและสารสุขภาพทุกคนคงเลือกทานถั่วลิสงอย่างสม่ำเสมอในแต่ละวันเพราะนอกจากความอร่อยยังช่วยเสริมสุขภาพให้สมบูรณ์แข็งแรงอีกด้วย ขอบคุณมากค่ะกดติดตาม Subscribe น้องเกศินีอุ่มเอิบด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะกดไลค์กดแชร์น้องเกศินีอุ่มเอิบด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะกดกระดิ่งกิ๊งน้องเกศินีอุ่มเอิบด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ รักน้องเกศินีเยอะๆรักน้องเกศินีนานๆขอบคุณมากค่ะ